สวัสดีครับ สวัสดีครับนะครับ วันนี้ทางรถบ้านมือ2ขอนแก่นนะครับ หรือวัฒนชัยเจริญรถบ้านสำหรับท่านใดนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมอย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe กับรถบ้านมือ2ขอนแก่นด้วยนะครับ ฝากเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ กดกระดิ่งเมื่อมีรถใหม่ ๆ เข้ามานะฮะส่วนท่านใดที่ไม่สะดวกติดตามทางช่อง YouTube ผมเองก็มีที่เพจ Facebook นะครับ ให้ท่านพิมพ์ค้นหาคำว่ารถบ้านมือ2ขอนแก่นฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามให้หน่อยนะสำหรับวันนี้นะครับ เราจะไปส่งมอบเจ้าตัววีโก้คันนี้นะครับ ที่อำเภอหนองสองห้องนะฮะคันนี้นะครับก็จบสดลูกค้า นะฮะแล้วก็ แถมเยอะแยะมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนะฮะเริ่มตั้งแต่ โอนให้ลูกค้านะครับ แถมกรอบป้ายทะเบียนนะครับคันนี้ เปลี่ยน ใบปัดน้ำฝนนะฮะอันนี้ก็จัดการเปลี่ยนให้ลูกค้าด้วยนะครับ อันนี้กระจกมีตำหนิเดี๋ยวจัดการเปลี่ยนให้อีกอันหนึงนะฮะแล้วก็ ช่วงล่างก็เก็บ พ่นสีให้นะครับ เก็บกันสนิมให้ด้วยนะครับ ลูกค้าประสงค์ก็จัดการให้เลยแถมให้นะครับผมนะฮะเก็บช่วงล่างในตัวแชสซีนะครับ แต่ส่วน body ผมจะไม่ได้เก็บพ่นนะฮะก็คือพ่นเฉพาะตัวแชสซีให้มันดูสวยนะครับ แล้วก็แม็กไลเนอร์แถมเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ เป็นของ Aero Guard นะครับผมที่เป็นของใหม่เลยนะครับกันชนท้ายเดิมสีดำลูกค้าไม่ชอบ ก็แถมเปลี่ยนให้อีกเหมือนกันนะฮะนี่ก็เปลี่ยนให้แล้วก็กรอบไฟหน้าเอาออกนะฮะก็ปัดเงาให้นะครับ ส่วนนะครับรายละเอียดรถก็ทำความสะอาดแล้วก็ เปลี่ยนของเหลวน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ให้ แล้วก็พร้อมที่จะจัดส่งวันนี้นะฮะก็จะเดินทางนี่ก็สายอยู่นะครับ ก็ไล่เช็คระบบ ไฟนะฮะไม่ว่าจะเป็นไฟหน้าไฟเลี้ยวให้นะฮะให้ลูกค้าแบบครบถ้วนจะได้ไม่มีปัญหา กล่องตัวนั้นก็เปลี่ยนให้ใหม่ที่เคยมีตั้งแต่ผมไลฟ์ครั้งถ่ายคลิปครั้งแรกนะฮะผมแล้วก็จอที่มันสัมผัสไม่ได้ก็เปลี่ยนเป็นจอ Android ให้แถมให้เหมือนกันนะครับผมนะฮะรอเวลาแล้วสักพักก็ออกไปนะครับ แล้วก็เดี๋ยวไปดูกันว่าถึงบ้านลูกค้าส่งมอบลูกค้า ถามลูกค้าว่าพอใจหรือเปล่านะครับ สภาพแบบนี้พอได้ไหม เพราะว่ารถจริงๆ มันไม่ใช่รถสวยที่คุณภาพสวยมากนะฮะเพราะถ้ารถสวยมากราคาจะไม่อยู่ 179,000 แน่นอนนะครับนะก็ พอได้ถือว่าพอได้แต่ไม่ใช่ขี้เหร่นะครับ ไม่ใช่รถชนหนัก ไม่ใช่รถคว่ำคือรถยังเดิมแต่เคยเก็บสีมาแล้วแค่นั้นนะครับ ก็จะมีชุดแต่งล้อต่างๆ แล้วก็จะเป็นชุดแต่งของเครื่องเสียงให้นะครับ โอเคนะฮะเดี๋ยวเราติดตามกันไปดูนะครับผม ตอนนี้เราก็ถึงหมู่บ้านนะครับของบ้านลูกค้าแล้วแต่ว่า ไม่รู้ว่าบ้านหลังไหนนะครับก็ ออกมาเมื่อเช้านะครับก็เดินทางมาแล้วก็เปลี่ยนกระจกข้างนี้ให้ด้วย ผมไม่รู้จริงอุ้ยแมวน้อย ไอ้หนู นะแล้วก็ นะเปลี่ยนให้เรียบร้อยเปลี่ยนไม่ยากนะสำหรับกระจกวีโก้อะไรทุกอย่างเปลี่ยนง่ายดูแลง่ายนะครับก็แถมให้เป็น กระจกใหม่นะครับผมนะเพื่อไม่มีตำหนินะครับ ผมหาบ้านก่อนนะครับเดี๋ยวเราไปดูตอนส่งมอบอีกทีนะครับเดี๋ยวโทรหาลูกค้าก่อนนะครับ ถึงบ้านลูกค้าแล้วนะครับผมก็รอลูกค้าชมรถสภาพนะครับ นะรายละเอียดต่างๆนะครับ ก็ เดี๋ยวส่งมอบลูกค้านะครับให้ลูกค้าดูเล่มเอกสารนะครับผม นี่นะครับผมถึงบ้านลูกค้าเรียบร้อย นะฮะ เดี๋ยวจะสัมภาษณ์ลูกค้าอีกทีนึงนะครับ ครับผม พอได้ไหมครับรถคันนี้สภาพคันนี้ครับ
ก็
พอได้ไหมครับ
พอได้อยู่พี่
ครับ
สวย
ชอบอยู่ไหมครับผม
ครับผม
<laughs> ครับผม
ถูกใจเลยครับ
ก็ครับขอบคุณครับขอบคุณที่ไว้ใจรถบ้านมือสองขอนแก่นนะครับผม
ครับผม
นะฮะก็มาส่งถึงบ้านลูกค้ารอที่จะส่งมอบลูกค้านะครับผมนะฮะขอบพระคุณพี่ชายมากๆนะครับ โอเคครับขอบคุณครับ
ครับผม